มีคนนะครับระวังนะแต่ผมขับเจ็ตแป๊บ เดี๋ยวจะได้ไปยิงฮอเดี๋ยวมาหา
นี่นี่เสื้อชมพูนี่
เดี๋ยวผมมาครับแป๊บอุ้ยอันนี้อุ้ยอันนี้เอ้ยหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอครับยังมีคนอยู่ไม่ใช่เหรอ
มันตายเลยนะ
ทำไมเมื่อกี้ผมยังเห็นชื่อคุณโอลิฟโอไลท์อยู่เลย
ไม่รู้แต่ตัวนี้ตายเลยอะ
เอ้ยมีคนครับมีคน บ้านกระจกครับบ้านกระจกบ้านกระจกมีคน
หารถก่อนแป๊บ
ผมเจอตัวขโมยฮอแล้ว
นี่ไงรถมาแล้ว
อ้าวพี่ผม
หน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
อุ้ยเฮกดีมด้วย เฮกดีมด้วย
โทษ โทษโทษ
แล้วเฮกดีมแตกยังครับแตกยัง
ครับ
ยังยังครับ
กำลังจะบอกให้กำลังจะบอกให้สโมกก่อนเลย เอาเหรอ
ดีมากี่คนครับดีมากี่คน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ดีมาคนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่วิ่งมากลางถนนแล้ว
สวัสดีครับพี่ดีมจำน้องชายคนนี้ได้เปล่า
น่าจะจำไม่ได้นะเอาลูกซองต้อนรับขนาดนี้ สวยครับ
พี่ดีม จำน้องชายได้เปล่าพี่ดีมไม่มากับหมอผีดิพี่ดีมอ่ะ
เอ้า
น่าจะจำไม่ได้
สวัสดีจ้าพี่บ่าว สวัสดีครับพี่มาตึง จำได้ไหม ตีนี้ จำผมได้ทุกคนแหละคล้ายกันบ่อย อาจจะเนี่ยเจอกัน
พี่ว่าพี่ไม่ต้องยิงละ ได้คนแบกละ
อะไรนะครับ ใครแบกอะผมแบกไม่เป็นนู่นพี่เขาแบก ผมยืนทำอะไรก็ไม่รู้
อะไรหรอเมื่อกี้เขาขับมอไซค์มา
ชนแล้วก็ยิงเลย สไตล์เขา สไตล์เขา
จะขึ้นจะขึ้นไปด้วยแหละแต่ถือมีดแต่ถือมีดอยู่ไม่ได้ฟัน ขอด้วย
นี่แหละ ถอดอะ ไม่ถอดเลย ไม่ แบบถือมีดถือมีดก็ถือนะแต่ถือเวลาสไลด์อะไรพวกเนี้ย
ดูดูสี่คิงไงดูสี่คิงมาเยอะ
โฟคิงอ๋อพี่ ดูมาเยอะดูเยอะเกินไปก็ไม่ดีครับ เอเคน้ำแข็งนะครับเผื่อใครอยากได้สวยนะพวกของน้ำแข็งเนี่ยสวยอยู่เป็นของเบต้าเลยแหละ จะไปกับผมไหมครับพี่แอนครับไปไหม
ไปครับ
นะมีคนนะพี่
ตัวตัวเตาๆนะ
ถอยก่อนถอยก่อนถอ่ยก่อนถอยก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
ใช
อืม
โอ้โห
อะไรนะครับ
โอ้โห
แค่ครั้งเดียวเอง
เยอะ
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่เนี่ย
ฟอนมาได้ไหมฟอน
โอ้โหนี่อีกแล้ว
นี่
กี่คนครับกี่คน
น่าจะน่าจะน่าจะเต็มตี้
มันซ่อนอยู่ซิมบับเว
อืมนัดเดียวเลย
อ่าเฮ้อโอ้โหตี
เอ้ามันอยู่นั่นเหรอ
มันแยกกันอยู่อ่ะ
กำลังไปกำลังไป
ตรงนี้มีสอง
โหน่าจะประมาณสองตี้อ่ะสองฝั่งสองฝั่งสองฝั่งเลยอ่ะพี่โดนพี่
ใช่ แล้ว
พี่โดนล้อมอยู่สองฝั่งเลย
คือโดนล้อมอยู่ตอนแรกก็หนีแหละโดดไปฝั่งนู้นมันก็มีอีกอ่ะ
โอ้ทุกทิศเลย
รอบทิศ
โอเคขึ้น
เดี๋ยวผมขับฮอไปถึงพี่เขาแล้วสลับขับฮอนะครับ แล้วให้พี่เขาไปอยู่ที่โล่ง
ได้
แล้วเดี๋ยวผมเก็บแท็กเอง ผมมีย้อนเวลาอยู่ มันช่วยได้อยู่ ไปที่โล่งๆไว้พี่ไปที่โล่งๆไว้
<laughs> ทั่วอาทิตย์เลยน่าเอ็นดู
เดี๋ยวผมไปช่วยเอง ไป
ตายคาหน้าประตูบ้าน
ไปไปที่โล่งๆไว้พี่ ที่โล่งๆไว้ กว่าจะเข้าไปได้ก็น่า ฮอก็น่าจะพังอยู่แหละ ต้องไปแถว แถวเจ็ตอะพี่ เดินออกไปเลย พยายามเบี่ยงออกไปพี่ แถวเจ็ตอะ โดนล้อมเลยเหรอ
ตี้
ถอยดิพี่ถอยก่อนนะ สู้ไม่ได้ถอยก่อนนะ มันจะเสียทีมเปล่าๆเดี๋ยวเราตายหมด
ที่เอชบีเอเหรอ
เดี๋ยวเราเสียคนมากกว่านี้เราตายแน่ ไปที่โล่งๆนะพี่ บนอาคารนะ เดี๋ยวผมสลับไปพี่แอน ให้พี่แอนเขาขับ โอเคครับพี่แอน อ่า เตรียมขับเลยนะครับ อ่า
ครับผมมาเลย
อ่า ขับเลยครับ
โอ้โหลูกซอง
ตัวเดียวกัน
นั่นไงพี่ผมบอกแล้วระวัง
นี่แหละไอตัวนี้แหละ
โอ้ยตัวนี้ต้องสองตัว
<laughs> นัดเดียวเลย
มันยัดหน้าเลยอ่ะ
อยู่บนอาคารตรงที่เบอร์สองอ่ะสองตัวอาคารตรงข้าม
อืม
สองตัว ข้างๆหนึ่ง โอเค คำนวณได้แล้ว
ขวาขวาอาคารขวาเดี๋ยวรอให้
ระวังนะลูกซองนะแต่
ระดับผม
น้องเล่น
โดน
แค่นี้ลูกซองมัน
โดนแต่โดนนาฬิกาแบบนี้นี่ <laughs> หัวปั่นหมดอะ
อืมข้างล่างบ้านมี
หมดแล้วครับ หมดแล้ว หมดแล้ว เคลียร์แล้วครับ เคลียร์แล้ว สองตีเคลียร์แล้ว เคลียร์แล้ว
โอเคครับ
นั่นไงเฮกดีมันยังรอดอยู่เลยสวยแล้ว
เพื่อนเขาเก็บแท็กไปดิ
ใช่ครับคนนั้นเก็บแท็กทันเจ็ดอะเจ็ดเก็บแท็กทัน
เขาอยู่
คนหรือบอทครับ คนอ๋อบอท
คู่ครับ
พี่มาเอาคิวหน่อยก็ได้นะครับเอาเลยเอาเลย ผมฆ่าเยอะเลยสิบตัวเนี้ยผมก็พอใจแล้ว
ดูดิ น้องถึงกับต้องแบ่งคิวให้อ่ะอุ้ยตายแล้ว
ไม่
ทีหลังให้ให้เลยอย่าพูดแบบนี้มันเจ็บใจ
อืม <laughs> เจ็บใจ
เออผมขอโทษผมขอโทษขอโทษครับขอโทษ
ทีหลังให้คือแบบทำเป็นไม่เห็นเลยเออ
ทำเป็นไม่เห็นโอเคครับผมจะพยายาม
เออ
แล้วนะ เราโดดไหนดีอ่ะ นี่ไหมอ่ะ <laughs> ที่หลังต้องเมินแล้วนะ
ตึงเมินอ๋อเมินพี่ใช่ไหมครับไม่ไม่ต้องเมินหมดเมินพี่โอเคเมินเมินเมิน
อืม โอ้โหดู เดี๋ยวจะลงมาตายอีกรอบนึง
ไปแล้ว อุ้ยมาตึงยังรอดอยู่เลย โอ้ตายยากเตีนจัง
บ้านคู่อ่ะทั้งคู่เลย
ตายยากเตีนจัง ไม่ใช่ลงไปตายอีกซะเนาะสองคนนั้นอย่านะ
มีตัวมีคนเก็บแท็กอะ
มีคนเก็บแท็ก
มามะ อาทิตย์แปลว่าอะไร
ปาไปหมดแล้วอะ ไม่มีอะไรเลยอะ <laughs> ทำตัวให้ชิน
ห้ามเอาแบบทิ้งไว้เลยห้ามเราเก็บไว้ ห้ามให้คนอื่นยุบเก็บไว้เออเก็บจนแบบ เครื่องบินบดอ่ะนั่นแหละ
แต่เก็บไว้ก่อน
พี่จะสบายมากเลยพี่แบบเออขับเครื่องบินบ่อยแบบนี้แปลว่าพี่รวยมากเลยนะนะเครื่องบินบ่อยเนี่ยนั่งมามาไปมาไปมาอย่างเงี้ย โอ้แต่ละชื่อนี่ก็ แปลกนะ เป็นตี้เลย โอ้แต่น้อยมากเลยนะผมไม่ค่อยเห็นพวกไอ้ ใส่ตัวละครผู้ชายเลยน้อยมากเห็นแต่ใส่ตัวละครพวกผู้หญิงอะ ตัวผู้หญิงนี่ผิวกว่าตัวผู้ชายนะพี่ตัวผู้ชายนี่ดูผอมมากเลยไม่ใช่ดูผอมดิอ้วนเออ
แววว่าได้ยินเสียงเท้า
เมินเมินแล้วครับพยายามเมินแล้วพยายามเมินแล้วเมินแล้วเมินแล้ว
อุ้ย
เมินแล้ว
พยายามเหมือนด้วย
พยายามเมิน
ผมเมินแล้วผมเมินแล้ว
อืม <laughs> มีสไนอยู่
ใช่ครับ
อ่า
นะ
ผม
ไปครับไปไปไปรีบไปครับเดี๋ยวฮอแตก ต้องให้คนหนึ่งขับฮอนะให้พี่แอนก็ได้ พี่แอนไม่ต้องลง เพราะพี่แอน
พี่แอนขับไว้อ่ะ
support ทีมได้พี่แอนน่าจะต้อง support เอาอ่าโอเคลงตรงนี้เลยไป
อยู่บนหลังคา
เปิดเลยครับเปิดเลยพี่แอนขับฮอก็ได้ครับขับวนแถวนี้ดู มาตึงอยู่แถวนี้ครับมาตึงอยู่แถวนี้
สามตัวนะข้างบ้านหน้าป้อม
ตรงนี้หมดเลย
พี่ถือสไนด์ด้วย สกอร์เปียน
คุ้มกันหน่อยครับคุ้มกันหน่อย มาตั้งแต่ครับมาตั้งแต่แตกสองแล้วแตกสองแล้วโอ้ยพี่พี่มาเลยพี่ลิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่สาวทำไมพี่ล่วงอย่างนั้นล่ะ
ก่อแตกแล้วในบ้านอ่ะในบ้านในบ้านก่อ
มันอยู่ตรงบ้านเต็มเลยอยู่ตรงถนนก็มีนะ
ตายแล้วพี่ลิ้นคอยไปคุยกับรากมะม่วง
<laughs>
ไวจัง อย่าอย่าขึ้นไปนะพี่
ไม่มีแรงงานช่วงนี้
นั่นไงผมบอกแล้ว
มันเล็งอยู่
เจ็บแล้วพี่เจ็บแล้ว เอาเลยพี่
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
แตกดิ แตกแล้วครับแตกแล้ว เฮ้ยระเบิดใครอีกมันเนาะ
ระเบิดพี่ระเบิดพี่
ร้อนมาแล้วตอนนี้
รถแม็กไม่มีว่ะ
ตาย ทำไมไม่ผมมีปัญหาจังเลยอ่ะโอ้ฆ่าเลยพี่เอาเลยผมแก้ไม่แบบ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลงนะลงนะ
ลงไหนครับ
ไง
ลงเขาลงเขาลง
อยู่ในบ้านหรือเปล่า
บ้านไหนเนาะ
รอยเท้าเขาลงอยู่วาร์ปกลับไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่ไม่วาบครับไม่วาบได้ยินเสียงอยู่ฮอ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 ละฮอต้องฮอดูหน่อย ไม่ใช่ฮอโดนขโมยซะเนาะสักพัก ผมว่าอยู่ในบ้านผมได้ยินเสียงอยู่ ตอนนี้เราได้อ่าเสียกำลังพลน้อยที่สุดแล้วนะครับเสียไปคนเดียว
ระวังนะระวังนะ
วาบนะครับวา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 บ
ด้วยเห็นเปล่า หลังคาหลังคา
หลังคาไหนอะบัดนี้
หลังคานั้นนะ
ผมเห็นน่ะ ตรงนั้นน่ะตรงไหนอะ
เห็นเปล่า <laughs> ตรงนั้นนะ
ตรงไหนอะ ตรงไหนครับตรงไหนอ๋อแตกแล้ว
นั่นไง
เฮ้ยระวังนะ โอ้เราฆ่าเฮกเป็นผักเป็นปลาเลยอะ
ตัวนี้เพิ่งโดดนะตัวนี้
นั่นแหละตอนนั้นเพิ่งโดดมันโดดพร้อมหนู
เอาแล้วตัวก่อนหน้านี้ล่ะ
อ๋อ
โอ้ซีเคมาเป็นตี้เลยอะ
หาย
<laughs> หาย
หายเมื่อกี้นี้ก็งงอยู่นะ
ก่อนหน้านี้หายครับ โอ้ยดรอปลงอุ้ยทำไมศพตรงนี้เกลื่อนเลยอ่ะของอิ่มมากอ่ะ
โคตรเยอะ ที่ยิงใครเลยเมื่อกี้นี้
นั่นไงมันมาแกมันพูดไม่ขาดคำมาแก เขาวาร์ปได้พี่เสียดายต้องยิงให้รถแตกเลย วาร์ปไปแกเจอแล้วครั้งนี้ไม่วาร์ปแล้วแตกแน่ๆมานี่อย่าวาร์ปไม่ให้วาร์ปแล้ว ขี้เกียจตาม แตกโอ้ยแฮกดีโมแตก โอ้ยทำไมมันมารุมอะไรกันตรงนี้มารุมมาตุ้มอะไรกันในตรงนี้
เอะเลยตรงเนี้ย เยอะมาก
โอ้โหมันมารุมมารุมมาตุ้มมารุมรุม
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
โคตรเละเทะเลยตร้งนี้
รุมรุมโอ ยรถมันเด็กวันบ้านไหนอะบัดนี้ มันโดดแล้วพี่โดดแล้วข้างหน้าพี่โดดคนนึงอ่ะโดดสองเลยลงลงสองครับลงรถสองแล้ว
ไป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 
มอไซค์ลงสองเลยครับ เหมือนลองหนหนึ่งนะระวังนะ ตรงนี้ครับตรงนี้เจอแล้วเจอแล้ว แยกล่างหนึ่งครับแยกล่างหนึ่ง
กลางถนนกลางถนน
กลางถนนหนึ่ง
อันนั้นอันนั้นแยกล่างเปล่า
แยกล่างหนึ่งกลางถนนหนึ่งแตกหนึ่งครับ
ล่างแยกล่างแยกล่างแยก
แตกหนึ่งครับ แตกหนึ่งครับ
ไม่ทันเลยครับผม นู่นบนเขา
ระวังมือสไนครับมือสไน
เขามีสไนมี
ระวังนะครับระวังนะ support ผมด้วย
ไป
ตัวทีมนะครับตัวทีมนะ
แม็กทองพี่
อืมอันนี้ของผมอิ่มหมดแล้ว perk ทองหมดทุกอย่าง ยกเว้น perk กระจายลูกกระสุน ระวังนะครับระวังนะเดี๋ยวผมหาก่อนแถวนี้ยังมีอยู่ยังมีเด็กแว้นอยู่ นั่นไงเจอแล้ว ผมเจอแล้วครับบ้านผมบ้านผม บ้านหลังเก่าครับน่าจะมาอยู่กับเพื่อน แถบนะครับแถบนั้นระวังนะ สองคนนะครับเราเราสองคน เรียบร้อยครับอ้าว
อ้าว
ทำไมชนะ อ้าว
นั่งคู่กันอยู่มุมบ้าน
อ้าวใช่เหรอ อ้าว
ตัก